อืมสวัสดีครับที่งามอย่างไทย
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อน้องกรณ์ครับ ผมชื่อน้องกรณ์ครับ
หนูมือนันบอดครับ
วันนี้
วันนี้
เสนอภาษาอังกฤษ
ก็เดินตะบานดีละ
วันละคำ
โนราชาม
อ่า A N T
แอน
N อะไรคะ
แอนหมด
อ้าว เพิ่มเป็นวันละสามคำแล้วกัน B W E B อะไร B W E B พึ่ง
พึ่ง
C A T
แคท
Cat อะไรคะ
แคทแมว
D O G
ต่อหมา
อ่า อะไรอีก E W G
อ๋อ
Egg
ขาเอ
อ่า egg ไข่ F I S
บี
fish อะไรคะ
พีบา
Very good <laughs> อ่ะ ตามที่ผม
มาที่ผม
เสนอไป
เสนอไป
เพื่อนๆคงจำกันได้
เพื่อนเพื่อน จำได้ได้
นะครับ
นะคะ
ผมทวนอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
A N T
เอเวิร์ด
A N T
เอเลเซ
N mode
แอนดู
มี B W E
แอนเดบดี
B W E
วีพึ่ง
อ่า C A T
แมว
C A T
แคทแมว
D O G
จอหมา
F I S H
อะไรอ่ะ
fish
บา
F E W G
ปีอาบจี
egg
ขาย
G U N กัน
จาน
ปืน
บืน
โป่งโป่ง
บังบัง
แล้วเจอกันใหม่
จะจะจะไหน
นะครับ
นะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เซนคิดด้วยครับ เซนคิด
เชคี
อ่า งามอย่างไทยครับ งามอย่างไทย
นั่งกัน
เอางามอย่างไทยสวยๆสิคะ งามอย่างไทย
นั่งค่ะ
<laughs> งามอย่างไทยสวยๆ
นั่งนั่งกั
หนึ่ง
น
สอง สองครึ่งเร็วงามอย่างไทยสวยๆ งามอย่างไทย
ยาย
มือค่ะ มือดีๆ เร็ว
นั่งนั่งกาย
ก้มหัวด้วยสิคะ
นั่งนั่งกาย
บ๊ายบาย
เบีย
แล้วพบกันใหม่
บ๊ายบายกระเป๋า
แล้วพบกันใหม่ อ่ะมาดูสิใครนี่ใครอยู่ในกล้อง
จะจะรู้จะอีกได้แล้ว
อ่ะมาดู